ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง อยากจะกรี๊ดบ้านแตก โอ้โห ดู trailer ไปแล้วนี่แบบ สุดยอดอะ วันนี้นะฮะ เราจะมาพูดถึงopen beta แล้วก็ราคาเกม แล้วก็วันเปิดตัวนะครับผม ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงอะวันที่หลายคนรอบ้าง ไม่รอบ้าง <laughs> วันนี้มีข่าวดีมาฝากครับกับเกม Naraka Bladepoint เกม Battle Royale แบบฟันฟันแทงๆยิงก็ได้ ตายโง่ก็มีเยอะ <laughs> ในเกมฮะสามารถเล่นได้สูงสุดถึง 60 คนต่อแมตช์มีแบบ 3 คนกับโซโล่ ไม่แน่ใจว่าดูโอมาหรือยังฮะ แล้วก็ Naraka เนี่ยเป็นเกมที่ใช้อาวุธระยะประชิดซะส่วนมาก แบบดาบ ขวานหอก อะไรเงี้ย สามารถใช้พลังก็ได้ ปืนก็มี ธนูก็มี อะไรวะ ปืนใหญ่ โห เยอะเยอะเยอะฮะ ต้องลองมาเล่นคือสนุกมาก ใช้ grappling hook ก็ได้แบบว่า เหมือนสไปเดอร์แมนอะ แต่ว่ามันก็มี cooldown ที่แบบ มันไม่ได้หวือหวาเหมือน Dying Light เท่าไหร่ แต่ก็มี grappling hook ให้แบบนะสนุกนะ กระโดดผาดโผนก็สนุก แล้วก็ แต่ตัวละครเนี่ย ก็มี skill ที่ไม่เหมือนกัน ถ้าเคยเล่น Apex เนี่ยจะรู้ว่าแบบมี skill ที่แตกต่างกันแต่ละตัวละคร นะฮะ เนี่ยส่วน open beta ฮะ ดูได้ตามภาพเลยครับ ผมเขียนไว้ เปิดวันที่ 17 เที่ยงคืน ถึง 23 ไม่รู้เวลาปิดนะ แต่รู้ว่าเป็นวันที่ 23 วันที่ 17 เนี่ย วันเปิดเนี่ย ก็คือวันที่ 16 ใช่ไหม 16 ปุ๊บ มา 17 เที่ยงคืนเนี่ย คือเข้าเล่นได้เลย ถ้ามันไม่มีปัญหานะ <laughs> แล้วก็ผมจะไลฟ์ในช่องผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเข้ามาดูก็ตารางตามนี้เลย ส่วนเรื่องของราคาฮะ ก็ตามภาพฮะ ผมเขียนไว้เรียบร้อยแล้ว พวกคุณไม่ต้องทำอะไรแล้ว สบายสบาย standard อยู่ที่ 500 Deluxe Edition 859 Ultimate 1,259 ถามว่ามันต่างกันยังไง ก็ดูตามภาพนะฮะ ผมจะขึ้นภาพให้ดู ถ้าใครอยากรู้ก็ pause เอา pause แล้วก็ดูไปเอา นะ พูดเยอะเจ็บคอ ตัวเกมฮะ จะเปิดเต็ม เปิด full open world เปิด วันที่ 12 สิงหา แต่ว่า 17 นี้ open beta อย่าลืมมาเล่นกันด้วย สนุกมาก คือผมเล่น close beta ไปเนี่ย ไม่อยากจะพูด ลืม จำได้ครับว่า <laughs> จำได้ว่าสนุก สนุกแน่ๆ ต้องมาเล่นกันนะ อย่าพลาด อย่าพลาด